3 4 5 16 17 18ทั้งหมดได้18ผืนสาดยายสวน ยายสวนต่ำสาดได้18ผืน ปลูกได้ทิศหนึ่งได้นี่ ทิศหนึ่งเด็ดกินน่ะ มันเบิดกระปลูกไม้ต่อเนื่องกันเลย อันนี้ก็หวดขาด หวดขาด แต่ก็ใส่เป็นประโยชน์อยู่ เราก็บ่ถิ่มใส่เป็นประโยชน์ไว้ปลูกผัก แตะไคร่เนาะ แตะไคร่นี่ก็ใส่เป็นประโยชน์ ดีกว่าสิจูดถิ่ม หม้อหนึ่งขาดพี่น้อง หม้อหนึ่งขาดหม้อหนึ่งหัวนะ มาปลูกผักได้ ถัง ตุกน้ำอนามัย ที่มันแตกที่มันหัวแล้วใส่เป็นประโยชน์คือเก่า ดีกว่าเขาสิเผาไฟถิ่มเนาะเสียดายของ นี่แหละ ชีวิตแบบบ้านๆชีวิตบ้านนอก ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเพียงพอ ในหลวงเพิ่นสอนไว้ เราบ่ต้องใส่ ปุ๋ยบ่ต้องใส่เคมีหยังใส่แต่ขี้งัวก็งามได้ ไปเบิ่งยายตำสาด แล้วเรียบร้อยทั้งหมดสิได้จักผืนเนาะไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งสาดยายได้จักผืนเนาะทั้งหมดนี่ อีแว่นลุกไหมแว่นลุกไหม โอ้นอนสบายสิเนาะมึงนี่เนาะ มาอีแว่น เนี่ยหนึ่งผืน นี่ สองผืน ไปเบิ่งในเฮือนมีจักผืน โอ้หลายผืนน่ะดิ สาม สี่ ห้า หกผืน เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้ 11 สอง 13 4 15 16 17 18 ทั้งหมดได้18ผืนสาดยายสวน ยายสวนต่ำสาดได้18ผืน ยายสวน 78 ปีแต่ยัง ต่ำสาดได้18ผืน โอ้เก่ง